สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับบ้านไร่พากิน channel เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะทุกคน วันนี้เรามาด้วย เส้นอีกแล้วจ้าแต่เป็นวันนี้เรามาด้วย ขนมจีนราด อ่าอะไรแกงกะทิราดแกงกะทิไก่ราดขนมจีนนะคะ ทุกคนไม่ใช่น้ำยากะทินะคะ แต่เป็นแกงกะทิทานกับข้าวแล้วก็ อยากเอามา match กับเส้นขนมจีนดูว่ามันจะอร่อยไหมคะเพื่อนๆ ไปนะคะ อ๋อ แล้วก็จะมีลูกชิ้นนิดหนึ่ง แล้วก็ มีอะไรนะ มีแครอท ประดับ แล้วก็มีไอใบ ผักกาดเขียว แล้วก็มีถั่วงอก ถั่วงอกมีอยู่ตรงนี้ลวกตรงนี้แล้วค่ะนี่เอามาประดับเฉยๆค่ะ ถั่วงอกนี่มันเส้นยาวมากอะ เวลาทำจะดีดลูกกระตา ขออนุญาตนะคะ นี่ คนให้เข้ากันอย่างนี้เลย ไม่ใช่น้อยๆนะคะ ทุกคนเนี่ย บ้านไร่ทำน้อยๆไม่เป็นเลย นี่ ก็คืออยากเอามือแบบ <laughs> มันต้องใช้มือ มันต้องใช้มือเปล่า เพราะว่ามันต้องแทะไก่ด้วยไงคะเพื่อนๆนี่ นี่ เอานี้ไปเลย มันต้องเด็ดนะคะ ทุกคนนี่ ไม่เด็ดไม่ได้นะคะ ทุกคนนี่ เพราะว่ามันเขามัน เขามันยาวมากเลยอะถั่วงอกบ้านนี้ยาวนะคะ ทุกคน ไม่เหมือนถั่วงอกบ้านเราบ้านเราถั่วงอกบ้านเราจะอ้วนๆแบบหวานๆอ้วนๆท้วมๆเนาะ แต่ถั่วงอกบ้านนี้จะแบบ ใหญ่ๆยาวๆเรียวๆยาวๆนี่ ยังไงก็ อันดับแรกก็เอาส้อมก่อนนะคะทุกคน ยังไม่ทันทำอะไรไปสองไปสองนาทีละไปค่ะทุกคน อืม มันก็ไม่เร็วนะคะ อร่อยอ่ะ อืม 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 น่องปีกไก่แบบ อืม ร่วนดีมาก อืม อืม อร่อย อืม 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 วันนี้ลวกขนมจีนอร่อยมาก เส้นไม่เละ อืม ขออนุญาตแทะนะคะใช้ทั้งมือทั้งช้อนนะคะทุกคน อืมอร่อย แต่ก็ทานเยอะไม่ดีนะคะอ้วน อืม แกงกะทิไก่อร่อย อืม แซ่บ เปิดแก้มแล้ว อืม อืม ทุกคน มัน มันไม่เข้ากันนะคะ ขออนุญาตไม่ทาน นี่ ถั่วงอกเข้ากันดี แต่ถั่วงอกบ้านนี้ ถั่วงอกกับแกงกะทิเข้ากัน อืม ฟินมาก เส้นหมดแล้วเพื่อนๆเหลือแต่ถั่วงอกค่ะ อืม อร่อย ถ้ามีเลือดนะ ใส่เลือดไก่ด้วยนี่คือ โคตรอร่อยเลยเพื่อนๆ อืม บอกว่าไม่เผ็ดก็เผ็ดอยู่นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้บ้านไร่ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้บ้านให้บ้านไร่ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะทุกคนถ้าทานไม่สุภาพขออภัยด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าว่าบ้านไร่จะทำอะไรไม่พ้นเมนูเส้นๆจ้ะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้ะ ขอบคุณนะคะที่ watching ขอบคุณนะคะ everyone ที่ watching is my my YouTube.